แต่ตอนนี้มันค่อนข้างยากที่จะแยกมนุษย์ระหว่างปีศาจ เฮ้ ฉันพนันว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ จะเป็นฝีมือของปีศาจละ พวกเธอช่วยฉันข่าวค่าพนันหน่อยสิ ฉันว่าเอาเงินที่จะช่วยไปเปย์ผู้ชายยังจะดีกว่า ฉันพนันได้เลยว่าคนที่บอกจะหนีออกจากโรงพยาบาลบ้า ปีศาจเนี่ยนะ ฮะ ฮะ ทุกๆอย่างรอบๆตัวคุณ เฮ้ เราไม่ควรจะทำอะไรตรงนี้นะ มีเด็กๆอยู่ ช่างพวกมัน ฉันไม่ได้อยากจะบอกหรอก แต่นายช่วยไปทำที่อื่นได้ไหม แล้วเธอยุ่งอะไรด้วยล่ะ แล้วก็เพี้ยหนึ่งครับ เธอกล้ามาตบหน้าหล่อๆของฉันได้ยังไง เธอนี่เหมือนแมวป่าจริงๆ แต่ผู้หญิงที่อ่อนโยนมันน่ารักกว่านะ การเคลื่อนไหวไม่เร็วแต่แกสามารถทำได้ดี ฉันน่ะเก่งเรื่องเก็บศพมากกว่า ว้าว น่ากลัวจัง นายก็ถอยนะครับ ฝีมือมีแค่นี้เธอยังกล้าตบหน้าฉันอีก นางเอกก็ถอยไปโดนเก้าอี้นะครับตอนนี้ ล้มเลย เฮ้ แมวป่ากรงเล็บของเธอคมดีจริงๆ ฉันอยากจะลองลองชิมของเธอดูแล้วสิ ว่ายังจะลายเหมือนอยู่ไหม นางเอกก็ใช้เลือดนะครับ แล้วก็อะไรไม่รู้ เธอเป็นคนของตระกูลฮาคุ อย่างนั้นหรือ ไม่ แล้วก็ใช้เลือดนะครับ แกออกไปจากร่างของผู้ชายคนนั้นซะ อืม ยังสวย มันไม่ง่ายที่จะได้ร่างกายที่แข็งแรงขนาดนี้ ฉันยังไม่ได้สนุกกับมันเลย หยุด นี่เป็นเรื่องระหว่างเรา โปรดอย่าลากภรรยาของฉันมาที่นี่ ฉันรู้ว่าคุณท้อง แต่ฉันไม่สามารถแต่งกับคุณได้ แกกำลังพูดอะไร <laughs> โคตรปั่นเลยวะ ปีศาจ ผู้หญิงที่ตั้ง ผู้หญิงในสังคมทุกวันนี้เริ่มเสื่อมโทรม ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ไม่หัดเรียนรู้วิธีป้องกันตัวเองสักเท่าไหร่เลย อืม ปีศาจไม่โคตรปั่นอะ เฮ้ ผู้หญิงคนนั้นอะ ปล่อยเขาไปเถอะ ยังมีผู้ชายมากมายบนโลกนี้ หุบปาก แล้วไอ้ปีศาจปาเก้าอี้มาหานางเอกนะครับ นางเอกก็หลบได้นะครับ แล้วก็หลบไปชนโต๊ะด้วย ฮะ เธอกำลังตั้งครรภ์คิดถึงเด็กด้วย ช่างเป็นความรักดี ดูเดือดจริงๆ รับโพสต์ขึ้นทวิตเตอร์ โห มีทวิตเตอร์ด้วยวะช่วงนี้ ฮัลโหลหนึ่งเก้าหนึ่ง มีเหตุต่อสู้กันที่นี่ พวกคุณรีบเลิกตั้งด่านแล้วมาที่นี่นะ <laughs> ฉันหมดความอดทนแล้วนะ เรียบร้อย ก่อนตาย มีอะไรจะพูดไหม ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงให้อีกนะครับ ขอห้าไลค์พอ